เครื่องนี้เดินนิ่งๆเลยครับ นี่เดินนิ่งๆเลยนะฮะ ดูการดูแลของทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมรถที่ลูกค้าได้ไปทุกคันนะครับคุณภาพคับแก้วแน่นอน ภาพคับแก้วแน่นอนครับ นี่วิธีการปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องนะผมอย่าไปข่มตรงนี้นะอย่าไปกดตรงนี้ เดี๋ยวมันจะบุบนะครับผมเราก็โยนแล้วก็ให้มันลงอย่างนี้แล้วผมถูกต้องแล้วนะ เป็นไงบ้างแล้วนี่แม้กระทั่งตัว เขาเรียกอะไรอะตัวครอบกุญแจนะผมก็ เป็นนิสสันนะผม Nismo นะ อันนี้ก็เบิกมานะผมเบิกมาโอ้หลายตังค์อยู่เหมือนกัน นะผมนี่แหละผมที่ผมบอกนะฮะใครที่ได้รถไปผมบอกเลยคุ้มคุ้มจริงๆนะผมสำหรับคันนี้นะก็โอเคสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe นะผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับแล้วก็มีช่อง TikTok ออสรถซิ่งนะครับผมมีช่องของนุ้งดิ้งนะผมดุ้งดิ้งนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยผมจะมีคลิปที่เป็นคลิปสั้นๆนะแล้วก็น้องดิ้งก็จะขึ้นไลฟ์สดทุกวันนะผมน้องดิ้งพาเดินชมสักรอบหน่อยนะครับ ระบบไฟติดหมดนะฮะนี่คุณดูโอ้โหก็สวยเลยผมชอบเลยนะ เป็น LED สวยเลยสวยเลยนะดูภาพโดยรวมนะผมดูองค์รวมนะ นี่เนียนเลย แล้วก็ไฟตรงนี้ก็ติดนะตรงนี้นะตรงแก้มตรงนี้ผมนี่ ดูมีมิติมากๆ ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยผม ต้องการขายต้องการแลกต้องการเทิร์นได้หมดนะผมไม่มีเวลามาก็โอนเงินมาเต็มจำนวนนะผมสไลด์ส่งให้ฟรีถึงห้องนอนเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ภายใน5วันนะภายใน5วันนะผมสไลด์ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะผมนับไปได้เลยครับผมโอเคดูคลิปแล้วตัดสินใจยังไงก็ กด add กันเข้ามากดโทรเข้ามานะรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในช่องรายละเอียดเนาะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ